พยายามต่อยหมัดขวางัดศอกไปครับปกรณ์ตีศอกระยะประชิดครับเสียบขวายังไงครับแล้วฟันศอกขวาสับเข้าไปครับสับไม่เลี้ยงนะครับศอกระยะประชิดครับจามศอกครับขวามาครับ เจอเข่าซ้ายเข่าขวาของปกรณ์ครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างปกรณ์ พีเคแสนชัยครับจะปะทะ Yuya Jonishi นะครับชกในศึก TWO FC ครับณกอริลล่าฮอลนะครับที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับวันที่ปะทะกันก็สามกันยาที่ผ่านมาครับเรามาดูในยกที่หนึ่งครับในกติกามวยไทยนะครับกำหนดสามยกครับ ปีนี้ปกรณ์ก็วัยสามสิบสามปีครับนักชกจอมเก่านะครับขวัญใจเด็กช่างครับขยับเข้าหาปกรณ์สับขาไปครับปกรณ์ พยายามวางแข้งมาครับปกรณ์นี่ก็เป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับตอนหนุ่มๆนี่ชอบบวกชอบแลกนะครับแต่พออายุเริ่มเยอะครับก็ใช้ประสบการณ์นะครับสุขุมขึ้นครับ เบียดเข้าหาปกรณ์ขยับเข้าไปครับขยับขยับพยายามต่อยหมัดขวาครับ ยังไม่เข้านะครับหมัดของปกรณ์ครับ เป็นนักชกที่แฟนคลับเยอะอีกหนึ่งรายครับขวัญใจเด็กช่างรายนี้นะครับ สับขาขึ้นมาครับยูยะ ปกรณ์ขยับเบียดเข้าหาครับนักชกจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อีกอยากยังไงครับ เป็นเจ้าของรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมแห่งปีครับปีห้าหกครับ ยอดมวยถ้วยพระราชทานนะปกรณ์ ขยับขยับเข้าไปแข้งขวาวางมาครับยูยะ เบียดเข้าหาครับพยายามต่อยหมัดขวาปกรณ์ ปกรณ์ชั่วโมงนี้ครับก็ได้ไปเป็นครูมวยนะครับแล้วก็ชกมวยควบคู่ไปด้วยครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นระยะเวลาร่วมๆปีครึ่งแล้วครับ ก็อยู่ที่ค่ายเอวาสปอร์ตยิมครับค่ายมวยที่มาแรงที่สุดชั่วโมงนี้นะครับ เชื่อว่าชาวไทยครับต้องรู้จักนักมวยในสังกัดนี้นะครับเบียดเข้าหาปกรณ์ขยับเข้าไปครับปกรณ์ก็อยู่กับอาจารย์ขุนดงพอทวัชชัยครับหมัดขวาครับ ขยับขยับเข้าไปครับ ค่ายนี้ก็เป็นที่รู้กันดีครับสามนักชกนะครับเหลียวยะนาดากะชิมงครับล้วนแล้วแต่เป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทยแชมป์ราชดำเนินนะครับแข้งขวาหลุดไปครับปกรณ์ เบียดเข้าหาก็ได้ปกรณ์ครับกับอาจารย์ขุนดงนะครับคอยผลักดันครับ ค่ายเอวาสปอร์ตยิมนะครับ ก่อนขยับขยับเข้าไปครับ ยังไงครับ พยายามต่อยหมัดมาต้องระวังครับนักชกญี่ปุ่นนี่หมัดไม่ธรรมดาเจอสับขาของปกรณ์ครับ ดูรูปร่างของเขานี่อย่างหนานะครับอยู่ยับเจอกระแทกยับของปกรณ์ครับเบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ ปกรณ์นี่ตั้งแต่มาเป็นครูมวยที่ประเทศญี่ปุ่นครับก็เดินสายชกมวยไปด้วยนะครับอย่างทำสถิติไร้พ่ายห้าไฟต์ติดครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสับขาขึ้นมายูยะฟอร์มนี้สดแรงจริงๆครับสับขาขึ้นไปปกรณ์พยายามบวกหมัดกันครับ โดยไฟต์แรกนะครับที่มาประเทศญี่ปุ่นครับก็คว้าแชมป์โลกได้เลยครับโดยคว้าแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ นะครับ พยายามต่อยหมัดครับ งัดศอกไปครับปกรณ์ตีศอกระยะประชิดครับ ขวางล้มเลยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์บอมแบทเทิลครับ เบียดเข้าหาครับ พยายามวางแข้งขวามาครับยูยะ อยู่เอวาสปอร์ตยิมนะครับร่างกายก็ดีวันดีคืนครับพยายามบวกหมัดกันครับ ยังไม่โดนครับ ก่อนขยับขยับเข้าไปครับ หยิกยักยังไงครับไม่ชัวร์ก็ไม่ออกนะครับ ขยับขยับ พยายามวางแข้งซ้ายมาครับ Yuya ถีบยัน ก็หมดยกแรกครับ ยกแรกก็เป็นการดูเชิงนะครับเป็นการคุมลูกมวยซะส่วนใหญ่นะครับปกรณ์ เรามาดูกันต่อยกที่สองครับ ยกนี้ครับเกิดอะไรขึ้นกับนักชกเจ้าถิ่นครับคอยจับตาชมให้ดีๆนะครับ ขวัญใจเด็กช่างรายนี้ครับขอแค่สภาพร่างกายดีๆครับใครก็กินเขายากนะครับ กระดูกประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับเจอมาแต่ยอดมวยแถวหน้าทั้งสิ้นครับ พออายุมากขึ้นนะครับปกรณ์นี่ก็ใช้ประสบการณ์ใช้ ไอ คิว มากขึ้นครับใช้จังหวะมากขึ้นนะครับ ไม่ค่อยบวกไม่ค่อยแรงเหมือนสมัยหนุ่มๆครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เรามาดูกันต่อครับถีบยันมาครับ Yuya ปกรณ์ขยับเข้าหาสับขาของปกรณ์ครับ ตั้งแต่ปกรณ์มาอยู่ที่เอวาสปอร์ตยิปครับฟอร์มนี้ก็พากันขึ้นกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะตัวปกรณ์เองครับหรือว่าตัวลูกศิษย์ครับปกรณ์นี้ก็ร่างกายดีขึ้นนะครับมีวิทยาศาสตร์การกีฬาของญี่ปุ่นเขาก็แน่นอนครับพัฒนาไปไกลแล้วนะครับพยายามอัปเปอร์คัตมาครับ Yuya ปกรณ์เข้าในครับเด้งตีเข่าขวาไปครับเสียบขวายังไงครับแล้วฟันศอกขวาสับเข้าไปครับสับไม่เลี้ยงนะครับศอกระยะประชิดครับจามศอกครับ จามเข้าไปที่กลางกระบาลเลยนะครับปกรณ์ ดุจริงๆครับ ถ้าชกมวยไทยก็ของชอบครับ ขยับขยับติดในแล้วเสียบซ้ายครับเนี่ยเจอมวยหมัดก็ต้องแก้ด้วยเข่านะครับปกรณ์ก็คงอ่านเกมอย่างนั้นครับถึงตัวเสียบเข่านะครับ กรรมการก็แยกก่อนครับแต่เขาเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งนะครับไล่แขนไม่เป็นครับเสียบซ้ายไปครับปกรณ์ฟันศอกขวาเสียบซ้ายครับตัวงอครับหมัดขวาทิ่มเข้าไปครับ กรรมการต้องนับครับ ใหญ่ๆอย่าง Yuya นี่ยังหล่นนะครับ เจอเข่าและศอกของปกรณ์ครับ รอดไม่รอดครับ Yuya ดูว่าเขาไล่แขนไม่เป็นนะครับ ยังไงครับมาดูวินาทีทองของปกรณ์มาทุกซ้ายบวกครับปกรณ์ เข้าในครับติดตัวติดได้ไม่ได้เสียบซ้ายไปครับแทงซ้ายแบบทิ้งตัวอีกแล้วครับ Yuya เจอเข่านะครับ ใหญ่แค่ไหนก็หล่นครับเข่านี่ไม่มีอะไรหุ้มนะครับ นับที่สองครับ รอดไม่รอดครับ Yuya เบียดเข้าหาแทงขวามาครับ เจอเข่าซ้ายเข่าขวาของปกรณ์ครับ หล่นลงไปครับ กรรมการยังให้โอกาสครับยังไม่ยุติครับเจอมาทุกซ้ายของปกรณ์ครับแต่ติดตัวเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบขวาเข้าไปครับ อย่างไงครับกรรมการบอกไม่ไหวครับโบกมือเลยนะครับเป็นปกรณ์ที่ชนะ ที เค โอ ไปอย่างง่ายดายครับ นี่ครับมวยหมัดก็ต้องแก้ด้วยเข่านะครับ ฝ่ายก่อนหน้าครับชกในกติกา เค วัน ครับก็อัดอั้นนิดนึงนะครับใช้ศอกใช้เข่าไม่ได้ครับ พอไฟนี้ชกมวยไทยก็เต็ม steam ครับปกรณ์ และที่สำคัญนะครับปกรณ์นี่ไปชกในศึก เค วัน ครับยังไม่แพ้ให้กับใครนะครับชนะรวดครับ ทั้งที่ส่งคนไทยไปเป็นเซตครับแต่ชาวไทยนะครับพ่ายซะส่วนใหญ่ครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นครับมีปกรณ์ที่ชนะครับสำหรับศึก เค วัน นะครับ ปกรณ์นี่อยู่ในชุดทีมงานของอาจารย์ขุนรงนะครับและอาจารย์ขุนรงครับได้รับรางวัลนะครับผู้เผยแพร่ศิลปะมวยไทยแห่งปีครับก็มีปกรณ์นะครับที่เป็นทีมงานอยู่ด้วยครับแล้วก็คอยเติมเต็มกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ